วันนี้จะทำแกงฟักเขียวหมูสามชั้นนะคะ วัตถุดิบของเราจะมีหมูสามชั้น ฟักเขียวหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ใช้พริกแกงเผ็ด เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสน้ำปลา เกลือน้ำตาลนะคะ มาขั้นตอนการทำค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปผัดให้หอม แล้วก็นำหมูที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ลงไปผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ลงไป คลุกเคล้าผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปค่ะ ระหว่างนี้เปิดไฟแรงเลยนะคะ เมนูวันนี้เป็นเมนูง่ายๆ เป็นเมนูแบบบ้านๆนะคะ วัตถุดิบเราก็ใช้ของที่มีอยู่ที่สวนหน้าบ้านเล็กๆของเรานะคะ ระหว่างนี้เปิดไฟแรงนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ คนให้เข้ากัน และเป็นการเคี่ยวหมูให้สุกด้วยนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดใบแมงลัก เราก็จะปลูกเองนะคะ เป็นวัตถุดิบของสวนเล็กๆในบ้านเรานะคะ แกงฟักหมูสามชั้น ใช้วัตถุดิบน้อยไม่ยุ่งยากค่ะ แต่พอทำเสร็จรสชาติจะออกมาดีถูกใจค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ฟักที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ยังคงเปิดไฟแรงอยู่นะคะ กลิ่นหอมๆมาแล้วค่ะ ระหว่างนี้อาจจะชิมรสนะคะ ถ้ายังไม่ได้ รสชาติที่เราต้องการก็เติมค่ะ ฟักก็จะมีรสหวานนะคะ เมื่อฟักสุกจะมีสีใส อันนี้เราก็จะ ใช้ไฟแรงนะคะ ชิมรสถ้ายังไม่ได้ก็มีการเติมน้ำปลา จะใส่เกลือลงไปก็ได้นะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากัน ใส่ใบมะกรูดค่ะ หอมๆเลยนะคะ ยังคงใช้ไฟแรงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ชิมรสดูนะคะ ถ้าได้ รสชาติที่เราต้องการนะคะ ก็ใส่ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ปิดไฟ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ นี่คือแกงฟักเขียวหมูสามชั้นนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ เมนูแบบบ้านๆค่ะ